หลังจากเมื่อคืนผมได้หลงใหลไปกับเสียงดนตรีและบทเพลงของพี่ท่านหนึ่งที่เชียงคานบวกกับความล้าจากการขับรถและฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่อยู่ในไหสุดท้ายผมก็ภาพตัดไปอย่างไม่ยากเย็นนักเช้าวันนี้ผมเลยอยากเริ่มต้นวันด้วยน้ำซุปร้อนๆซดให้คล่องคอ จึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปหาข้าวเปียกร้อนๆ signature ของเชียงคานเพื่อเติมพลังให้ร่างกายก่อนจะเดินทางกันต่อ แต่ระหว่างทางไปเชียงคานสายตาผมก็ไปสะดุดกับป้ายป้ายหนึ่งที่ทำให้ต้องชะลอรถและเลี้ยวกลับทันที
ก็สำหรับวันนี้ทริปที่2นะฮะเช้านี้มีการเปลี่ยนแผนกันระเนระนาดเลย กะว่าจะไปถ่ายรูปเชียงคานตอนเช้า ก็ไม่ได้ไปเพราะออกจากที่พักมาแถวๆเนี้ย เราเจอป้ายภูทอกทะเลหมอก แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับนี่ ภูทอกทะเลหมอกเราเจอป้ายนี้ก็เลยไม่ได้ไปเชียงคาน 7:30 7:30เหมือนจะยังมีหมอกอยู่เนาะ ถ้าอากาศเย็นลมนิ่งๆน่าจะมีหมอก เมื่อวานก็กะว่าจะกางเต็นท์ฝนก็ตกทั้งวัน แม่งเอ้ย โค้งอันตรายใส่นู่นแล้วปั๊มเข้าป่า ลานจอดรถภูทอกอ๋อโอเค ครับผม เป็นจุดขายตั๋วก่อนขึ้นภูทอกนะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูกัน
พี่เดี๋ยวมาให้ลงก็ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ยกขึ้นยกขึ้น โอเควางเลยครับ
ขอบคุณครับ ไปครับขึ้นรถกัน
นะครับเรานั่งรถจากจุดบริการนักท่องเที่ยวนะฮะราคาคนละ40 บาทใช้เวลาประมาณ10 นาทีก็ถึงยอดภูนะฮะตามธรรมเนียมส่วนตัวเมื่อมาถึงจุดหมายต่างถิ่นนะครับผมก็ต้องเช็คอินด้วยการไหว้พระเสมอ บนยอดภูจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานให้สักการะนะฮะเป็นจุดเล็กๆแต่ช่วยเติมเต็มความหมายของการเดินทางครั้งนี้ให้อุ่นใจขึ้นนะครับ
มาขนาดนี้นะตรงนี้จะสวยมาก
อันนี้คืออะไรฟูจิเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยจะต้องเห็นตรงนี้สวยมาก
โอ้ย ครับฮอดแล้วเด้อภูทอก สวยอะเนาะ ทางนู้นเนี่ยเดี๋ยวบอก ทางนู้นเป็นแม่น้ำโขงใช่ไหมเขานู้นเป็นประเทศลาว แก่งคุดคู้จะมีซอยเข้าไปอีกทางนู้น ที่พี่เขาบอกซอยไม่แน่ใจว่าซอยไหน มันจะแยกจากแม่น้ำเข้าไป
เดี๋ยว ขึ้นไปยอดก่อน
ไปยอดกัน ภูทอกอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงคานประมาณ 5 กิโลนะฮะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกแล้วก็วิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยแห่งหนึ่งของเชียงคาน ชื่อภูทอกในภาษาอีสานแปลว่าภูเขาโดดเดี่ยวนะครับ สื่อถึงลักษณะของภูเขาที่ตั้งตระหง่านเดียวดายอยู่ลูกเดียวเด่นๆนู่นอีกเหรอ
ใช่มันรอบเลยที่เขียนว่ายอดมันอยู่ตรงนู้น
เอายอดอยู่นู้นทำไมเราไม่เดินนู้นมา <laughs> เมื่อกี้เราเดินมาจากนู้นนะจุดสูงสุด หมอกอ่ะจะไหลจากนู่นอ้อมมาทางนี้ เมื่อกี้อ่ะเราเห็นแม่น้ำโขงอยู่นะแล้วก็ หมอกยังมาไม่ถึงตอนนี้คือหมอกมาเรียบร้อยแล้ว ปิดหมดเรียบร้อย ปกตินักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดนะฮะเพื่อมาดูทะเลหมอกซึ่งวันนี้ผมมาสายมันเลยไม่มีให้เห็น แต่ผมก็ได้ดูเมืองเชียงคานแล้วก็วิวแม่น้ำโขงแล้วก็ฝั่งไทยลาวไปฮะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ไป บ้านป่าภูทอกลานกลางเต็นท์เอ้ยลานกลางเต็นท์มีด้วยเหรอ เฮ้ย เออทางไหนก็ได้ นี่มีลานกลางเต็นท์เนี่ยไปนู่น ไม่รู้ว่า
นู่นนะดูลาด
เออ รถ เชียงคานภูทอกนะครับ นี่ตรงทาง นี่ นะครับนี่เป็น หน่วงที่จอดรถแล้วก็ทางขึ้น ก็เนี่ย บรรยากาศน่ารักดีแล้วก็แก้วนี่มีที่ห้อยด้วย <laughs> น่ารักดีมีมุมถ่ายรูปเยอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าลานกลางเต็นท์อยู่ไหนนะแต่เห็นมีป้ายภูทอกเชียงคานตรงนู้นน่ะข้างในนู้นน่ะ หลังลานจอดรถ แต่วันที่ผมมามันฝนตกนะมันก็เลย ฟ้าปิดนิดหน่อยไปเก็บรูปที่เชียงคานแล้วก็เดี๋ยวกลับกันป่ะเตรียมตัวเดินทางกัน สวัสดีเชียงคานถนนคนเดินตอน 9:30 นนะฮะวันนี้เรามีแผนจะไป เพชรบูรณ์ คิดว่านะว่าจะไปนอนนาสะอุ้ง เมื่อคืนเกิดเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรเลย ก็เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศช่วงที่ไม่มีตลาดแล้วกัน ช่วงที่ชาวบ้านใช้ชีวิตประจำวันอีกมุมหนึ่งของเชียงคานเป็นไงแก่ได้ดีไหม นะครับอีกมุมหนึ่งของเชียงคานครับจากที่เมื่อคืนก็จะมีตลาดสองข้างทางแล้วก็ร้านของกินเยอะแยะนะฮะ อันนี้จะเป็น เมื่อคืนเราเล็งว่าเราจะกินแต่เราไม่ได้กิน เพราะคนเยอะมากก็เลยพลาดไปครับทริปนี้เดี๋ยวรอบหน้ามา เมื่อคืนน่ะผมจะกินร้านนี้แต่คนเยอะเมื่อคืนผมแค่อยากลองข้าวเปียกข้าวเปียกคืออะไรผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเข้าไปลองดูกันเมื่อคืนก็คนเยอะทุกร้านเลย เยอะมาก โอเคเดี๋ยวรอกัน ข้าวเปียกเส้นใส่ซี่โครงหมู นี่อันนี้อีกจานหนึ่งข้าวเปียกเส้นธรรมดา มีหมูยอ ไป กินแล้วเดี๋ยวเดินทางต่อ เดี๋ยวก่อนนะครับนี่คือที่นอนเก่าที่ผมเคยมานอน ทำไมเป็นสภาพนี้แล้วล่ะ เนี่ยลานกางเต็นท์เหรอเป็นหย่อมๆแล้วก็นู่นอ่ะที่มอเตอร์ไซค์สีแดงจอดอ่ะห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายแยกกันอ่ะ
เออ
ใหญ่ๆอ่ะอาบน้ำ
ไม่ถ้าเมื่อวานมันมาไวแล้วฝนมันไม่ตกมันก็น่ามากางแต่เมื่อวานฝนมันตกแล้ว
ก็แวะมาดูที่นอนเก่าว่าเป็นยังไงฮะนี่ไงกางเต็นท์ฟรีเนี่ย ตรงเนี้ย หน้าสถานีตำรวจเชียงคานนะครับ ไปกันเถอะ ตอนนี้ 10:30 น.นะฮะก็กำลังเดินทางออกจากถนนคนเดินเชียงคาน ไปภูทับเบิก ไป ถนนท่าลี่ภูเรือถ่ายรูปกัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็กะจะนอนที่นาสะอุ้งภูทับเบิกแหละคืนนึงแล้วก็เช้าพรุ่งนี้ค่อยกลับบ้าน ยินดีต้อนรับสู่ถนน2399นะครับ อันตรายนะครับ ทางลาดชันสูง ผู้ขับขี่ให้ชำนาญเส้นทางโปรดใช้เส้นทางอื่น ขับรถไม่แข็งก็อย่าขึ้นนะสำคัญเลย ด้วยสภาพอากาศบวกกับเวลาแล้วก็ระยะทางนะฮะทำให้เราไม่ได้จอดแวะถ่ายวิวสวยๆระหว่างทางเลยทำได้แค่เก็บบรรยากาศระหว่างที่วิ่งรถเอาไว้แทนนะฮะ สถานีตำรวจภูธรท่าลี่นะครับ ท่าลี่ เป็นจากท่าลี่ไป เนี่ยท่าลี่26 โล เรียบร้อยครับผมถนน21ที่คิดถึง แม่ครับตรงนี้ปั๊มปตท.สาขาอะไรครับ โอเคตรงนี้ภูเรือเดี๋ยวเราจะวิ่งตรงไปทับเบิกนะครับตอนนี้ติดฝนฝนตกหนักมากตอนนี้เหลืออีกประมาณ120 โลจะถึงที่นู่น ฝนตกผมไม่ได้ถ่ายเลยนะเดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลยแล้วกัน โอเคไปเดินทางครับ
จ้าจ้าได้ดีสวยจ้า
พอดีถึงอยู่ข้างล่างครับอยู่ตรงสามแยกทับเบิก
อ๋อจ้า
ผมจะถามว่าอยู่ตรงช่วงไหนของนาสะอุ้งครับ
จากวัดป่าภูทับเบิกมา8 โลจ้าแล้วก็จะมีร้านตรงหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูอะจ้ะ
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้ข้างล่างฝนตกข้างบนตกไหมครับ
อ๋อหยุดแล้วจ้าไม่ตกแล้วจ้า
หยุด <laughs> มาตกข้างล่างแทนโอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ยังไงก็โทรมานะจ้ามาไม่ถูกไงโทรมาจ้า
ได้ครับขอบคุณครับ ซื้อข้าวซื้อของเสร็จแล้วก็ ลุยกันเลยภูทับเบิก ที่บ้านครบทุกคันแล้ว โอ้ขาวอ่ะโอ้โห เห็นแล้วเนี่ย ในหมอกเลยอยู่ในหมอกเลย นี่อยู่ในหมอกเลยโอ้โห เอา โอเคครับเราผ่านวัดป่าภูทับเบิกมาแล้ว จากวันนั้นจนถึงวันนี้ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ฮะ วันนั้นจนถึงวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เปลี่ยนทุกอย่างครับผม เนี่ยตรงรถจอดอะเรานอนตรงนั้นนะคราวที่แล้วอะ นี่ตอนแรกนอนตรงนี้ นอนตรงนี้ ตรงนี้เลยโอ้ย ว้าวโคตรสวย นู่นไล่วิวสวย
ไม่ตอนแรกจะชวนมาอันนี้แล้วมันหาไม่ได้
ก็ไล่วิวสวยนั่นไง
เหรอ ไปให้มดเดินไหมดูทางดิ
เฮ้ยมันไม่เกินใจหรอกนะ โอ้อย่าเก่ง มากับใครดูด้วยดิ
จ้า
นี่แหละคนที่
มาแล้วครับมาถึงแล้วเนี่ยผมอยู่หน้าราคา
โอ้เนาะ
นี่ ลงมาใส่ ครับผม โอเคครับที่นี่คือไล่วิวสวยนะฮะ ผมจองกันไหนไว้วะเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้ไม่ได้หรออันนี้มันเล็ก ผมตอนนี้ 5:30นะฮะ 5 โมงเย็นก็ผมขึ้นมาถึงนาสะอุ้งเรียบร้อยแล้ว เป็นลานกางเต็นท์ไล่วิวสวยนะครับนั่น จริงๆผมจองนี้ไว้ พอดีมันไม่ได้ที่คิด ไม่เป็นที่คิดก็เลยไปนอนข้างล่างกลางข้างล่างแทน นะฮะสำหรับที่นี่นะครับ ถ้าเป็น บนแคร่บนกระต๊อบนะครับ ก็จะ หัวละ200คิดเป็นหัวนะครับ แล้วก็ พื้นดินลานดินก็จะเป็น150นะฮะ ก็จะต่าง50 บาท ตอนนี้ เห็นไหม วัดป่าภูทับเบิก นะครับ เห็นหมอกไหม ผมก็ยังลอยไปอยู่นะลอยข้ามมาเรื่อย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกับผมจะเป็นแนวนี้ สวย วิวหน้าเต็นท์ก็ประมาณนี้ มากเลย ดูท้าพิวนั่นนี่ ลมอย่างแรง มีร้านค้าด้วยนะร้านค้าแต่วันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เช้าครับ ไป เรียบร้อยดีครับมาม่า2ห่อ หมูลูกชิ้น กินในเต็นท์ฝนตก ตอนนี้ ตี 1:30 ลมแรงมาก โอเคครับผมตอนนี้ ตี 5นะฮะ ตี 5:20 นาที ตั้งใจว่าจะออกไปถ่ายรูปจะตั้งกล้องดูแสงแรก ลมแรงกว่าเมื่อคืนครับ ฝนตกทั้งวัน ทั้งคืน ลมก็แรง ฝนก็ตก ทริปหน้าฝนได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด สวัสดีตอนเช้าฮะ <coughs> ตอนนี้ก็พายุได้สงบลงแล้ว <sighs> เมื่อคืนนี้ ทั้งลมทั้งฝน ตกฝนตกเป็นแบบพักๆนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุด ลมจะมาทางด้านนู้นมาจากหน้าเต็นท์ผมเลย ไม่เป็นชาวบ้านที่นี่ เขาขี่ง่ายมากอะ ว้าวเว้ยพ่อทุกสถาบัน นี่วิว ลานกลางเต็นท์ของไร่วิวสวยนะครับของที่นาสะอุ้ง เพชรบูรณ์ภูทับเบิกนะฮะ นี่
นี่วิวหน้าเต็นท์ของผม ก็ ถ้าใครจะมานะครับลานนี้จะมีสองฝั่งคือฝั่งนี้เป็นลานดินนะฮะ แล้วก็ฝั่งนู้น นะครับ ฝั่งนู้นเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแค่เป็นกระต๊อบที่ยื่นออกไปทางหน้าผานะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราไปกัน ขอเซลฟี่กับแก้วไป สวยๆ หัวเราะคือเด้ <laughs> โอเคครับผม พร้อมเดินทาง โอเค ไปแล้วพี่เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม ยังไม่รู้เลยพี่เดี๋ยวผมไม่รู้ ผมยังไม่ดูแมปเลยว่า วัดผาซ่อนแก้วมันไปทางไหน
เนี่ยผมก็จะลงไปแต่ว่าลงสายๆหน่อย เมื่อวานผมไม่ได้ไปอะเมื่อวานผมไปพักอยู่ที่อุทยานภูหินร่องกล้า
อ๋อครับ เมื่อรีบไปเก็บภาพก่อนว่าเมื่อวานมาฝนตกทั้งวันเลยครับ
ใช่ป่ะ ใช่เมื่อวานผมตกทุกวันโดนฝนทุกวัน
ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับผม
ครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ก็คือทางเข้าที่เขาบอกว่าเมื่อกี้เมื่อวาน GS ล้มไปหนึ่งดอก เดี๋ยวเจอ NMAX พันนี่ โอเค ขอบคุณครับ
ไม่ได้มาดูอ่ะ
เออ
เออวัดอันนี้อยู่ไง ตอนแรกแบบกำลังตกใจอยู่
เออ
เออทำไมมาอุ๊ยถ่ายไว้ดีกว่าเว้ย
เออ นี่เป็นร้านกาแฟครับ ปางม่านหมอกนะฮะโอ้ตรงนี้ดื่มกาแฟบ้างนี่ ไม่รู้แรงหรือเปล่าแต่ที่เราอยู่แรง
หมดแรง
เพราะเราแม่งรับลมลงเต็มๆเลยตรงนั้นโล่งๆเลย โอเคผมตอนนี้เราอยู่ทางลงนะ กำลังกลับทางกลับแล้ว แต่รถติดหมอกก็เยอะมองไม่เห็น ตรงนี้เป็น อุทยานอะไรผู้เห็นร่องกล้านะฮะเนี่ยเลี้ยวขวาไปเนี่ยร่องกล้า
เก่านะ
ภูหินร่องกล้านะครับผม ขาวจั๊วเลย อันนี้ก็จะเป็น ป้ายเช็คอิน 11 111 โค้งตรงนี้ ไหนอ้าวเขารื้อป้ายไปแล้วเหรอ ไม่เห็นเลย นี่นะครับ โอ้โห จุดเช็คอินจุดหนึ่ง จุดใหญ่เลย พอมองเห็นถนนแล้ว เซเว่น ภู แยกระเบิด งั้นมองเห็นทางจะเปิดดูโค้ง โอเค นะครับ สำหรับ เคล็ดลับของผมนะ เคล็ดลับผมนะคือ มองไม่เห็นทาง ถ้าเบิกมองอย่างเงี้ยมองไม่เห็นโค้งเปิดแมปเลย ดูโค้งไปเลย อันตราย
เรียบร้อย เบรกหมด
เบรกหลังหมดทุกคน โอเคครับผมตอนนี้ลงจอดอย่างปลอดภัย ถึงบ้านแล้ว 5:22 นะฮะทริปนี้ วิ่งไปทั้งหมด 1,255 กิโล นะครับเติมน้ำมันไปทั้งหมด 1,078 บาท จากบ้าน ไปเชียงคาน ไปจังหวัดเลยแล้วก็ไปเส้น 2399ท่าลี่ภูเรือนะแล้วก็ขึ้นภูทับเบิกอีกทีหนึ่ง แล้วก็นอนนาสะอุ้งแล้วก็กลับมาบ้านก็เจอทริปหน้าครับ สวัสดีฮะบ๊ายบาย